สวัสดีค่ะ แบงค์เองนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านนะคะ นี่ก็สภาพเปียกมากเลยนะคะ นู่นคนนั้นก็เก็บของลงจากรถนะคะ เตรียมไว้ให้ล้างกันค่ะ ก็คือของใกล้จะหมดนะคะ ฝนก็มาตก แต่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแบงค์นะคะ จนหมดเลยนะคะ ไปทำบุญพรุ่งนี้ตอนเช้ากันนะคะ นี่ก็ล้างนะคะ แม่แหม่มก็ต้องกางร่มกลับบ้านเลยนะคะ เปียกนะคะกำลังได้ขายของฝนก็มาตก ก็เลย กระทะสุดท้ายก็เลยไม่หมดนะคะ แต่ก็ขอบคุณพี่อ้วนนะคะ ที่เหมาช่วยน้อง เสียงมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะ ตากฝนเกือบทุกวัน นี่นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่เอาใจช่วยพวกเราสองคนนะคะ ให้ขายดีๆนะคะ อันนี้ก็ขายดีนะคะ แล้วก็แต่ว่ามาทิ้งโค้งสุดท้ายนะคะ เหลือเยอะโค้งสุดท้ายตอนกระทะสุดท้ายที่หมดหม้อทุกอย่างหมดหม้อนะคะ ก็เลยเหลือเยอะหน่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่เอาใจช่วยยังไงก็ เดี๋ยวแบงก็จะไปทำกับข้าวด้วยนะคะ วันนี้เราจะกินตำถั่วนึ่งผักทอดปลาทูกันนะคะ หัวก็เปียกหมดเลยนะคะ เสียงก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนะคะ นี่ของก็เปียกหมดแล้ว แม่แหม่มก็เปียกเหมือนกันนะคะ นี่นะเปียกหมดเลย ก็ตกนะคะ พรุ่งนี้พายุเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะตกทั้งวันนะคะ คืนนี้ก็น่าจะตกทั้งคืนเลยนะคะ ก็เปียกหมดทุกอย่างเปียกหมดเลยนะคะ พ่อก็ไม่เข้ามานะคะ เพราะว่าฝนตกวันใหม่ก็ไปอยู่กับป้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ